สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาอ่านไพ่กันนะครับ ว่าชาวราศีกันนะไพ่อยากบอกอะไรบ้าง อยากบอกอะไรกับเราเรามาดูกันเลยนะ โอเค ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือไม้อ่ามาหาเด็กถือไม้ เด็กถือไม้คืออะไร ไพ่กำลังจะบอกอะไรเรา ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานนะ เราควรจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม เด็กถือไม้คือ เรื่องของรู้และรู้ปัญหารู้วิธีการ อ่า ขึ้นต้นด้วยคำว่ารู้ เรียนรู้ เรียนรู้ประสบการณ์ เรียนรู้การทำงาน อาจจะมีการอบรม เพราะฉะนั้น ชาวราศีกันช่วงนี้การงานคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะ คุณต้องไปฝึกทักษะ อ่า ไปฝึกทักษะกลยุทธ์วิธีการ ฝึกกระบวนท่า ฝึกอะไรก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แต่ในมุมมองของเด็กถือไม้คือช่วงนี้คุณจะต้อง เขาเรียกว่าคุณมีโอกาสได้ดูงาน ได้ฝึกงาน ได้เรียนรู้งานใหม่ๆ นะ อาจจะมีงานอะไรเข้ามาใหม่ๆ แล้วคุณจำเป็นต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อการพัฒนางาน นะ โอเค ในเรื่องของการทำงานแล้ว ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ส่วนใหญ่ไม้เนี่ยจะเน้นเน้นเรื่องของการทำงานและประกอบอาชีพ เพราะฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ อ่า ชาวราศีกันทำได้ คุณอาจจะมี การเพิ่มช่องทางในการหารายได้ด้วยการเป็นครูสอน อ่า ครูสอนคนให้ความรู้ โอเคนะ หรือให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กๆ ถือว่าเป็น โอกาสช่องทางในการทำเงินได้ดีของสำหรับชาวราศีกัน เรามาดูใบที่สองไพ่จะบอกอะไรเรา อ่ะ เรื่องงานมาอีก โอเค ชาวราศีกันให้ระวังเรื่องของ เกี่ยว เรื่องของความขัดแย้ง ขัดแย้งกับคนหมู่มาก ความคิดเห็นไม่ลงรอย อ่า มีโอกาสนะ ทะเลาะเบาะแว้ง มี มีปากมีเสียง มี เพราะฉะนั้นไพ่มา ไพ่ใบที่สองเตือนมาแล้วว่า โอเคแหละ ถึงเราจะเรียนรู้ อ่า เด็กถือไม้นะ เราเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆ เรามีความรู้เยอะละ แต่เราเอาความรู้อะมา เขาเรียกว่ามายัดเยียด มาปรับหรือมาอธิบายกับคนหมู่มากนั้นน่ะ บางทีมันทำได้ยาก เรารู้เรื่องนี้มาแล้ว เรา เพราะเราศึกษาข้อมูลมา แต่เราจะมาบอกให้คนหมู่มากทำตามเรานั้นยาก เพราะฉะนั้นมันต้องมีกระบวนการ มีเขาเรียกว่า ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปในการเรียนรู้งานในการสอนงาน เพราะฉะนั้น โอเคแหละ ไพ่ใบที่สองบอกมาแล้วนะ เตือนมาแล้วนะว่าในเรื่องให้ระวัง ความคิดต่าง อ่า มันจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจอึดอัดใจเพราะความคิดต่างนี่แหละนะ โอเค เพราะฉะนั้นเรา ในห้าไม้มีดาวพฤหัสแฝงอยู่ข้างในนั้น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ เออ ต้องผ่านระบบผู้หลักผู้ใหญ่ การให้ความรู้แบบตรงไปตรงมาอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคแล้วนะ ต่อไป ใบที่สามไพ่บอกอะไร เป็น Wheel of Fortune โอเคละใบนี้คืออะไรคือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากอย่างหนึ่งไปไปสู่อีกอย่างหนึ่งเลย นะ เพราะฉะนั้นราศีกันนะ ช่วงเนี้ย ชีวิตจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน จากที่เคยทำสิ่งนี้อยู่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปทำอีกสิ่งหนึ่ง แบบฉับพลันด้วยนะ กระทันหันแล้วก็ฉับพลันด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูใบที่สี่กันนะ เป็น Chariot Chariot เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า ประคับประคอง ประคับประคองจิตใจ ประคับประคองความดีความชั่ว อ่า keyword ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น Chariot คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ใจคุณน่ะ ก็ยังคิดอยู่ว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องไหม อ่า มันการฝืนฝืน มันเป็นลักษณะของฝืนที่จะทำ แต่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ด้วยภาระและหน้าที่ แม้ใจจะไม่อยากทำ แต่ด้วยภาระหน้าที่มันก็จำเป็นต้องทำผ่านไปให้ได้ อ่า เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งสี่ใบอ่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการทำงาน พูดถึงเรื่องของการทำงาน ถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัว ถ้าคุณไม่ upskill ไม่เพิ่มทักษะ ไม่เพิ่มเลเวลให้กับการทำงานของคุณ คุณก็จะอยู่กันอยู่ไปแบบนี้แหละ แล้วคุณก็จะรู้สึกอึดอัดใจ เหมือนบีบบังคับไปไกลๆ เพราะฉะนั้นการงานให้ระวังนะ มันจะมีในเรื่องของการบีบงาน อ่า มีงานใหม่ มีงานเพิ่ม หรืองานเนี้ย คุณอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่ไปคุมคนเยอะๆ แล้วมีปัญหาทำให้คนรู้สึก ไม่สบายใจ อ่า แต่มันก็ต้องทำไง แต่ด้วยลูกน้องบริวารอาจจะขัดแย้งกับคุณ เพราะฉะนั้น ราศีกัน การปรับจิตปรับใจ การทำความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญมาก อ่า เพราะว่าถ้าเกิด งานเนี้ยคุณจะกล้องคุมให้ได้เนี่ย คุณก็ต้องซื้อใจลูกน้อง ซื้อใจบริวาร โอเคนะครับ อ่า ภาพรวมตอนนี้นะ ราศีกันจะเน้นไปเรื่องการงานมากกว่า อืม ถ้าเป็นการเรียนได้ไหม ถ้าเป็นการเรียนคือเราอาจจะไม่พอใจคนในห้องหรือคนในคลาสเรียน อ่า ถ้ามองในเรื่องของการเรียนนะ ไพ่เนี่ยตอนนี้บอกมาแค่สองอย่าง การงานการเรียน อ่า เรียนก็ต้องเจอกลุ่มเพื่อนที่เรารู้สึกไม่พอใจ งาน เราเข้าไปทำงานที่ใหม่ เราก็เจอกลุ่มคนพนักงานที่เรารู้สึกไม่ค่อยพอใจ อืมมันจะทำรู้ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่อยากมาทำงานเลย เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีอ่าประมาณนี้ไพ่จะบอกมาปานะประมาณนี้นะ เพื่อนร่วมงานไม่ดี เพื่อนร่วมห้องไม่ดี มีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงาน ตอนนี้ให้ระวังนะราศีกันย์ โอเค จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ